คนโบราณโบราณเคยบอกว่าบ้านที่ไม่มีคนอยู่ หรือสถานที่ต่างๆ ที่ไม่มีคนพักอาศัย มักจะมีสัมภเวสีหรือทูตผีวิญญาณเข้ามาอยู่แทน จนทำให้เจ้าของบ้านติดประกาศขายในราคาที่ถูก สวัสดีครับ พบกับช่องผีจับขา EP นี้เป็น EP ที่ 27 เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านร้าง ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ บ้านหลังนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวหนึ่งที่มีสมาชิกทั้งหมด 5 คน มีพ่อ แม่ และลูก 3 คน แต่แล้วครอบครัวนี้ก็ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้เสียชีวิตด้วยกันทั้งหมด ขณะเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดทำให้คนที่อยู่ในหมู่บ้านของครอบครัวนี้ ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลย ว่าพวกเขาได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกันทั้งครอบครัว ด้วยความที่คนส่วนใหญ่ในหมู่บ้าน ต่างคนต่างทำงาน และไม่มีใครสนใจ หรือสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้ หลังจากนั้นเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปเป็นเวลา1 เดือน ในคืนหนึ่งได้มีเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับหลังของครอบครัวที่เสียชีวิต ขณะที่เธอเพิ่งกลับมาจากที่ทำงาน ตอนนั้นเวลาก็ประมาณ 4 ทุ่มเศษเธอได้ยินเสียงเหมือนมีคนทำอะไรสักอย่างอยู่หลังบ้าน ตอนนั้นเธอไม่ได้ใส่ใจอะไร เธอจึงเข้าห้องน้ำไปทำธุระส่วนตัว ระหว่างที่เธออาบน้ำอยู่นั้น เสียงที่อยู่หลังบ้านก็ยังคงดังอยู่ เหมือนมีคนกำลังล้างถ้วยล้างจานหรืออะไรสักอย่าง ไม่นานนักพอเธออาบน้ำเสร็จ เธอจึงตัดสินใจเดินไปดูที่หลังบ้าน กลับไม่พบเจออะไร ทุกอย่างเงียบปกติ แล้วสักพักหนึ่งเสียงนั้นก็ได้ดังขึ้นอีก ตอนนั้นเธอคิดว่าน่าจะเป็นเสียงมาจากข้างบ้านนั่นแหละ เธอเลยไม่ได้ใส่ใจอะไร จากนั้นเธอก็ได้เดินไปเปิดตู้เย็น หากับข้าวอุ่นกินก่อนนอน ระหว่างที่เธอนั่งกินข้าวอยู่นั้น เสียงนั้นก็ยังคงดังอยู่ แล้วเธอก็เพิ่งนึกได้ว่าน่าจะเป็นพี่ข้างบ้านแหละแกน่าจะเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดแน่ๆเลย เพราะก่อนหน้านี้พี่ข้างบ้านเขาเคยบอกไว้ว่าจะไม่อยู่บ้านสัก 2-3 วัน แต่เธอก็ไม่คิดเลยว่าเขาจะกลับมาไวขนาดนี้ หลังจากนั้นพอเธอกินเสร็จ เธอก็ได้เดินขึ้นไปนอนอยู่บนบ้าน ตอนนั้นเวลาประมาณเที่ยงคืน เธอได้ปวดฉี่และได้ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ ระหว่างที่เธอทำธุระส่วนตัวอยู่นั้น เธอก็ได้นั่งเล่นโทรศัพท์ไปด้วย แล้วสักพักเธอก็ได้ยินเสียงเด็กๆเล่นกัน ซึ่งตอนนั้นมันเที่ยงคืนกว่าแล้วนะ เธอก็ได้แต่คิดในใจว่าทำไมเด็กพวกนี้ยังไม่พากันนอนกันอีก พอไม่ถึง 30 วิ อยู่ๆเธอก็ต้องตกใจเพราะได้ยินเสียงแม่ของเด็กๆตะคอกใส่พวกเด็กๆว่าไม่ยอมหลับยอมนอน ซึ่งมันเป็นเสียงที่ดังมาก เหมือนกับว่าเขาได้อยู่หน้าห้องน้ำของเธอเลยทั้งๆที่ผนังบ้านก็ไม่ได้อยู่ติดกันขนาดนั้น หลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้สนใจอะไร เธอจึงกลับเข้าไปนอนที่ห้อง พอรุ่งเช้า เธอจึงไปทำงานตามปกติ ระหว่างที่เธอขับรถผ่านบ้านของเพื่อนบ้าน เธอบังเอิญได้หันหน้าไปดูหน้าบ้านของเพื่อนบ้าน แต่กลับไม่มีรถจอดเลย ตอนนั้นเป็นเวลา6 โมงกว่าเกือบ7 โมง เธอก็ได้รู้สึกแปลกใจนิดๆ แต่ก็อย่างว่าตัวเธอเองไม่ได้เป็นคนชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน เลยไม่ได้ใส่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนบ้าน รู้แค่ว่าตัวเองไม่ไปวุ่นวายกับใคร และไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแค่นี้ก็เพียงพอ หลังจากนั้นพอเธอไปถึงที่ทำงาน เธอก็ได้ทำงานตามปกติ อยู่ๆก็ได้มีพี่ที่ทำงานคนหนึ่งเขาได้เดินมาถามกับเธอว่า เห็นข่าวบ้างหรือยัง ว่ามีครอบครัวหนึ่งขับรถชน10 ล้อ ขณะที่กำลังกลับมาจากต่างจังหวัดทำให้เสียชีวิตคาที่ทั้งหมด 5 คน พอพี่ได้ยินข่าวแบบนี้ พี่รู้สึกสงสารเขามากๆ แล้วตายแบบเนี้ยเขาเรียกว่าตายโหงด้วยนะ เหมือนกับว่าพวกเขายังไม่รู้ตัวว่าตัวเองได้ตายกันไปแล้ว แล้วจิตสุดท้ายของเขาก็คืออะไรรู้ไหม ก็คือการกำลังเดินทางกลับไปยังบ้าน นั่นแหละ เชื่อพี่เถอะว่าวิญญาณของพวกเขาก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติอยู่ที่บ้านนั่นแหละ พูดแล้วก็สงสารเขานะ ลูกๆยังเล็กๆกันอยู่เลยอ่ะ พี่เชื่อแล้วว่าชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆอ่ะ พี่ว่าคนที่ได้อยู่บ้านใกล้กับเขาอ่ะ น่าจะหลอนเนาะ พอตัวเธอฟังพี่เขาเสร็จ เธอก็ได้หัวเราะและยิ้มยิ้มเพียงเล็กน้อย พร้อมกับพูดประโยคสั้นๆ หนูว่าผีไม่มีจริงหรอกพี่ หลังจากนั้นพี่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรกับเธอต่อ ตกดึกพอเธอเลิกงาน เธอก็ได้ขับรถกลับมาที่บ้าน ตอนนั้นเวลาก็ประมาณ4 ทุ่มเศษๆระหว่างที่เธอขับรถถอยจอดเข้าบ้านเสร็จ เพื่อนข้างบ้านก็ได้เข้ามาทักทายเธอ พร้อมกับเอาของฝากมาให้ ตอนนั้นเธอเกรงใจมาก จึงไม่กล้ารับของฝากจากเพื่อนบ้าน พร้อมกับบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แต่เพื่อนบ้านก็ไม่ยอม เธอจึงต้องเลือกรับของฝากนั้น พร้อมกับขอบคุณเพื่อนบ้านอย่างสุดซึ้ง แล้วเพื่อนข้างบ้านก็ยังได้บอกกับเธออีกว่า ช่วงนี้ถ้ากลางดึกเสียงดังต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันแบบนี้นานๆนะคะ แต่ตอนนั้นเธอก็ยังไม่ได้คิดอะไรอีกนะ หลังจากนั้นเธอก็ได้ขอตัวพี่เขาเข้าบ้าน ก็ยังใช้ชีวิตตามปกติ แบบที่เธอเคยทำ เธอก็ได้เข้าห้องน้ำไปทำธุระส่วนตัว และก็ได้วางของฝากไว้ที่ข้างโทรทัศน์ จากนั้นก็ได้กินข้าวก่อนเข้านอน แล้วอยู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนคนล้างถ้วยล้างจานอยู่ที่หลังบ้าน ตอนนั้นเธอคิดว่าก็น่าจะเป็นเสียงดังแบบนี้ละมั้งที่พี่เขาบอกไว้ว่าจะดังช่วงกลางดึก แต่มันก็แปลกเนาะ คนอะไรมาล้างถ้วยล้างจานตอนกลางดึก หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินเข้าไปนอนที่ห้อง นอนไปได้สักพัก ตอนนั้นเวลาประมาณเที่ยงคืน เธอได้รู้สึกปวดฉี่จึงได้ลุกจากที่นอนไปเข้าห้องน้ำ ระหว่างที่เธอทำธุระส่วนตัวอยู่ เธอก็ได้นั่งเล่นโทรศัพท์ไปด้วย แล้วอยู่ๆ เธอก็ได้ยินเสียงเด็กข้างบ้านเล่นกันเสียงดัง สักพักหนึ่งไม่ถึง1 นาที แม่ของเด็กก็ได้ตะคอกเสียงดังขึ้นมาว่า รู้บ้างไหมมันเสียงดัง พี่เขานั่งฟังอยู่ หลังจากนั้นก็ได้บอกให้เด็กๆหยุดเล่นและไปนอน ตอนนั้นเธอรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก ว่าเขารู้ได้ยังไงว่าเรานั่งฟังอยู่ จากนั้นเด็กๆก็พากันเงียบ ตอนนั้นด้วยความที่เธอไม่ได้สนใจอะไร เธอก็ได้ทำธุระส่วนตัวพร้อมกับเล่นโทรศัพท์ดูโซเชียลไปเรื่อยๆจนกระทั่งเธอได้ยินเสียงคนเคาะกำแพงอยู่ที่ผนังห้องเคาะเหมือนกับว่าเคาะเล่นหลายต่อหลายครั้งจนเธอรู้สึกว่ามันแปลกจนน่ารำคาญตอนนั้นเธอก็ได้ดูเวลาอยู่ที่โทรศัพท์นี่มันก็เที่ยงคืนกว่าแล้วนะทำไมเด็กๆยังไม่พากันนอนกันอีกแล้วเธอก็ได้บ่นกับตัวเองในใจว่าไม่น่าไปรับของฝากจากเพื่อนบ้านเลยหรือว่านี่จะเป็นเสียงดังแบบพี่ๆเขาบอกเป็นพ่อแม่ภาษาอะไรไม่รู้จักสั่งสอนลูกบ้างปล่อยให้เด็กเล่นแบบนี้ได้ยังไงไม่รู้จักเกรงใจเพื่อนบ้านเลยโตขึ้นมาจะเป็นแบบไหนกันนะขนาดแค่นี้ยังไม่โตยังสั่งสอนไม่ได้เลยคิดว่าเอาของฝากมาให้แล้วเรื่องมันจะจบเหรอถ้าทำแบบนี้คงอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วหลังจากที่เธอทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำเสร็จไม่ทันไรเสียงกิ่งหน้าบ้านของเธอก็ได้ดังขึ้น เธอจึงแปลกใจว่าใครมาหาเธอเวลากลางดึกแบบนี้หลังจากนั้นเธอจึงตัดสินใจและเดินลงไปดูแต่กลับไม่พบใครอยู่ที่หน้าบ้าน ตอนนั้นเธอคิดว่าหรือว่าตัวเองจะหูฝาดเธอจึงได้เดินหันหลังและกำลังเดินกลับไปที่ห้องแต่อยู่ๆเสียงกิ่งก็ได้ดังขึ้นอีกครั้ง ตอนนั้นเธอคิดว่าไม่น่าจะหูฝาดแล้วล่ะแต่พอหันกลับไปดูที่ประตูกลับไม่พบเจอใครตอนนั้นเธอรู้สึกขนหัวลุกทันทีพร้อมกับคิดว่าใครกันนะที่กล้ามาเล่นพิเรนในเวลาแบบนี้กันแล้วสักพักเธอก็ได้ยินเสียงของเพื่อนบ้านตะคอกเสียงดังขึ้นพร้อมกับบอกว่าจะไปแกล้งพี่เขาทำไมทำเอาเธอสะดุ้งตกใจหนักมากเพราะเธอไม่เห็นใครเลยที่อยู่บริเวณหน้าบ้านและเสียงนั้นเหมือนมันดังอยู่ในบ้านของเธอซะด้วยซ้ำเธอจึงตัดสินใจเดินออกไปดูที่หน้าบ้านแต่กลับไม่พบเจอใครเลยเธอจึงได้ชะเง้อหน้าไปดูที่ข้างบ้านว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเธอก็ต้องตกใจหนักกว่านั้นอีกเพราะข้างบ้านของเธอไม่มีใครเลยรถที่เธอเห็นจอดอยู่ในบ้านตอนนี้กลับไม่มีและในรอบบ้านก็มีแต่ต้นหญ้าขึ้นเต็มไปหมดส่วนตรงประตูและหน้าต่างก็มีแต่ฝุ่นและหยากไย่สภาพมันเหมือนบ้านไม่มีคนอยู่ที่ถูกปล่อยทิ้งร้างตอนนั้นเธอรู้แล้วว่าขนหัวลุกมันเป็นยังไงแล้วเธอก็พยายามหาเหตุผลมาอธิบายกับตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอใครล่ะที่ให้ของฝากกับเธอแล้วเสียงที่เธอได้ยินล่ะคืออะไรตอนนั้นเธอสับสนกับตัวเองไปหมดพอเธอหันหน้าไปดูบ้านที่อยู่ละแวกใกล้เธอกลับต้องตกใจหนักกว่าเดิมอีกเพราะละแวกที่เธออยู่นั้นทุกหลังติดป้ายประกาศขายกันหมดตอนนั้นเธอช็อกมากทำไมมีแค่เธออยู่หลังเดียวในละแวกนี้จากนั้นเธอก็รีบวิ่งเข้าไปในบ้านยังไม่ทันไรก็ได้ยินเสียงคนเรียกพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าจะไปไหนล่ะอยู่ด้วยกันนานๆนะหนู พอเธอได้ยินแบบนั้นไม่รอช้าเธอรีบเข้าบ้านและปิดประตูทันทีในคืนนั้นเองเธอก็ได้สวดมนต์ก่อนเข้านอนพร้อมกับพูดลอยๆขึ้นมาว่าหนูเชื่อแล้วว่าผีมีจริงอย่าได้มาหลอกหนูเลยนะหนูกลัวถ้าต้องการอะไรมาเข้าฝันบอกก็แล้วกันนะคะที่หนูปากหมาพูดอะไรไม่ดีออกไปหนูขอโทษด้วยนะคะรุ่งเช้าเดี๋ยวหนูจะไปทำบุญใส่บาตรให้นะ แล้วจากนั้นเธอก็ได้เข้านอน พอรุ่งเช้าเธอก็รีบอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน และได้ออกไปทำบุญใส่บาตรให้กับครอบครัวเพื่อนบ้าน หลังจากนั้นพอเธอไปถึงที่ทำงาน เธอก็ได้เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับพี่ที่ทำงานฟัง แล้วพี่ที่ทำงานจึงได้เอ่ยปากบอกว่า ครอบครัวที่เสียชีวิต 5 คนนั้น เขาได้อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับเธอเหรอ จากนั้นพี่ทำงานจึงได้เอาข่าวให้กับเธอดู พอเธอเห็นภาพเท่านั้นแหละทำเอาเธอถึงกับเข่าทรุดเลยทีเดียว แล้วเธอจึงได้บอกกับพี่ที่ทำงานอีกว่าเธอจะย้ายออก เพราะว่าในละแวกที่ใกล้บ้านเธอนั้น ไม่มีใครอยู่สักหลังเลย ทุกหลังติดป้ายประกาศขายกันหมด พอเธอได้รู้ความจริงว่าครอบครัวที่เสียชีวิตคือเพื่อนบ้านของเธอเอง เธอจึงตัดสินใจติดป้ายประกาศขายบ้าน และย้ายออกไปอยู่ที่อื่น และเหตุการณ์นี้มันทำให้เธอรู้ว่า ผีมีอยู่จริง ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังกันจนจบนะครับ เป็นไงบ้างครับ เรื่องบ้านร้างผีสิง หลอนหรือเปล่าครับ เม้นบอกกันทีนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผีจับขากันด้วยนะครับ ส่วน EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไร ไว้มาลุ้นกันต่อ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ